เสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์วัดราชนัดดารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร และในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่สามเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสามร้อยสามสิบ และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ สิริพระชนมพรรษา หกสิบสี่ พรรษา ทรงครองราชสมบัติเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการทรงนำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นการศึกสงครามและการคุกคามจากชาติตะวันตกด้วยพระปรีชาสามารถด้านการพาณิชย์ทรงจัดตั้งระบบเจ้าภาษีนายอากรส่งผลให้มีรายได้แผ่นดินและเงินเหลือจ่ายในพระคลังจำนวนมากทั้งยังทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทรงก่อสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามทั้งในพระนครและหัวเมืองต่างๆรวมทั้งทรงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองภายในราชอาณาจักรอย่างมั่นคง ทั้งนี้รัฐบาลกำหนดให้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีเป็นวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าถือเป็นวันสำคัญของชาติ สำหรับพระราชสมัญญาพระมหาเจษฎาราชเจ้ามีความหมายว่าพระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นใหญ่ แข่งม้านัดพิเศษชิงถ้วยพระราชทานเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังสมาคมราชกรีฑาสโมสรในการแข่งม้านัดพิเศษชิงถ้วยพระราชทานเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการแข่งม้าที่ผสมและหรือเกิดในประเทศไทยไม่จำกัดอายุระยะ หนึ่งพันเก้าร้อย เมตรเป็นการแข่งโดยการต่อน้ำหนักให้น้ำหนักสูงสุด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมและน้ำหนักต่ำสุด ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมในปีนี้มีม้าเข้าแข่งจำนวน สิบสี่ ม้าสำหรับม้าที่ชนะที่หนึ่งจะได้รับเงินรางวัลพร้อมถ้วยพระราชทานเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ การแข่งม้าชิงถ้วยพระราชทานจักรีเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยมีการเพิ่มและลดระยะจบจนเป็นระยะ หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร มีกติกาว่าม้าคอกใดชนะถึง สาม ครั้งจะได้ถ้วยพระราชทานจักรีเป็นกรรมสิทธิ์ โดยตั้งแต่มีการแข่งม้าชิงถ้วยพระราชทานจักรีครั้งแรกจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวม สามสิบแปด ครั้ง มีคอกม้าเพียงสองคอกเท่านั้นที่ได้ถ้วยพระราชทานจักรีเป็นกรรมสิทธิ์ได้แก่คอกพร้อมพงษ์และคอกเกรียงไกร และเป็นการชนะเลิศ สาม ปีซ้อนจากม้าตัวเดียวกันของทั้งสองคอก โดยคอกพร้อมพงษ์ชนะ สาม ปีซ้อนจากม้าเกรทฮาร์ทในปี สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยสิบสอง และคอกเกรียงไกรได้ชัยชนะจากม้าขวัญฤทัยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สำหรับปีนี้ม้าที่ชนะที่หนึ่งได้แก่ม้ามาฮาคอกเซาเทิร์นสตาร์